อ่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว แม่ไป
มามายินดีต้อนรับ
ซื้อ
เอาพี่วัดมา
ของมา
มานี่
หรือยังอ่ะ
ยังเลยแก โอ้ยโอ้ยโอ้ยตูดออก
ปาร์ตก็เหลืออะไรดีแท้จะไปยกประกาศดิ
ก็เป็นผู้ชายก็ยกอันหนักๆสิ โอ้สวัสดีพ่อนะคะ อีหลายังบ่ตื่น
ยังครับ
อีหลาหน่อยยังบ่ตื่นโอ้ยเพิ่นอยู่ในรถ
ลูกเห็นลูกกันลูกเห็นพ่อขับรถลูกจอดซอยเบียร์อยู่เบียร์แวด
ยังบ่ตื่นจากคนเลยบ่พ่อ
ยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตื่นแล้วล่ะรถจอดเดี๋ยวก่อน
นี่ก็หูเมื่อแล้วเนาะพ่อ อันนี้แม่นะคะ แม่ของเสี่ยนนท์นะคะ แม่ไปตลาดมาได้ได้ของมาบักหลายเลย
ตลาดอยู่ห่างจากนี่สิบกว่าโล
อ๋อสิบกิโลมาจ้ะแม่
ก่อนมาเลย
ว่าท่านเอาโต๊ะมาเลยเดี๋ยว
ไก่เด็กไก่เด็กฝากพี่น้องคนนี้แล้ว
ขอบคุณพี่ขอบคุณ
โอ้โห พี่วัดคลิปที่สิบแล้วนะวันเนี้ย
มาแล้ว
สตาร์ทรถไอเบียร์นะ
นี่เห็นบ่ล่ะบอกเลยว่า
แวดแวดน้องเบียร์
อะไร
ไปเอาของหลัง
แวดน้องเบียร์แวด
กูจะว่ากันกูจะ
โอ้ยขนม
มาจมมัน
ขนมจีนอยู่ข้างใน
แม่
เบิ่งแล้วคนไทยพอ
ร้อยโลแม่
ก็เลยเอานี่น่ะซาดรถน้องเบียร์แบตเหมือนกลางสี่แยกไฟแดงนะ
เขากินแบบบึ้ม
ใช่ได้เลยติ
ครับพี่น้อง
จ้า
มาแล้วมาแล้ว
ซาด
แล้วว่าแบดเบิร์ดเขาว่าก็บอกเขาก็แบ่ง
หนูก็เปิดกระโปรงรถปุ๊บหนูก็ย่างมาเอาแบตสำรองอยู่รถหนูก็ไปเสียบ
เออ
พบกันคลิปต่อไป
ใช่
มันก็ติดเลย
กินเลยไปคลิปนี้
ตั้งใจฟังบอกยากคัก
แม่นไปก็ยืนตั้งใจฟังคือกัน
มันที่ชัดมันที่สตาร์ทจังไหนย้อนเพราะว่าแว่ง
ไปถึงกับปวดหัว
ไปถึงกระเป๋าแบบแล้วที่นี่เกือบเสือแล้วนะเมื่อกี้นี่
เอาตัวบ่ได้เบิ่งตอนรถรถพ่อเอกแบตมืดตี
อ่า
รถพ่อเอกแบตมืดแม่แม่ติ๋มก็ไปหา power bank อันนี้มาซาดให้
มี
ไม่ได้เบิ่งติเอาดังดังคือยังนี่เด้
แม่นบ่
แบตรถตู้อุ๋งอิ๋งหมดแม่ติ๋มไปเอา
บ่พาบ่แบ่ง
ชาร์จให้นั่น
พ่อพ่อพ่อไปเอา
จังซั่นเหรอ
เอาคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องครับ
โอ้ลำไหลแล้วเหรอ
ลำลาแล้วเนาะอีคลิปสามพี่น้องครับผมคาดว่า
คลิปไหนแล้วเนี่ย
คลิปสามคาดว่าวันนี้ประมาณสิบคลิปพี่น้องถ้าติดตามโดยทุกๆช่องที่กำลังมาล่างไหลมาตอนนี้ครับพี่น้องครับ
สะใจขนาดนั้นเลยเหรอฮะแม่ สะใจขนาดนั้นเหรอ
นี่หนีแล้วเดี๋ยวแบบพกมันจะหาหกลัง
คลิปนี้ทำไมโหลดช้าจังเลย
อะไรคือแล้วคือทุกคนรอองค์หญิงตื่นครับตอนนี้ครับใจจดใจจ่อ
อีหลายังบ่ตื่น
แต่ยังบ่ตื่น
ไม่หน่อยก็รับ
ไม่เคยกระรับยังบ่ตื่นเจ้าคนพ่อว่า
บ่รับแต่คนขับ
<laughs> พ่อคันคนขับรับบ่ได้เด้
สรุปมันเปิดได้ปะ
บื้อ
ต้องอือ
อะไรอ่ะพี่
โอ้ my god
ป้ากินปะ
บ่กินจ้ะ
ห่วยไปดูสะออนน้ำพอ
สะอ่อนแทนอุ๋งอิง มือ
องค์อิงเห็นองค์อิงคงจะดีใจมากเลย
หรือว่านี่ เอฟ ซี ก็เอาไปฝากเพื่อน
ตั้งเน่งไข่เบิดทุกตัวป่ะเนี่ย พี่ มันไข่เบิดทุกตัวป่ะ
มันไม่ไข่หมดทุกตัว
ตัวเอาเราได้ดูยังไงอะว่า
มันมีตัวผู้
เอ้าทำไมตัวนี้มันไม่เหมือนเพื่อนอะเนี่ย ตัวที่มันขึ้นมาน่ะ
มันเป็นอึ่งยางหรือเปล่าถามมันรู้เฮ้ย
มันเป็นเอิงเหรอ
เป็นอึ่งยางบ่
แต่ว่าไปว่าตัวที่มันอ้วนๆมันไข่
อืมไม่ไข่
แต่ตัวนี้มันบ่คือสีคือบ่คือหมูสีสม
จี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกต้องคุยกับบุงอิง
ๆ
เดี๋ยวรอคุยกับพี่สาวเธอพี่สาวเธอยังไม่ตื่น
เดี๋ยวเราคุยกับอุ้งอิงนะ
โอเค goodbye see you again จุ๊บจุ๊บ
<laughs>
ชม ชมสวนได้หลังบ้าน
ไปชมมาแล้วพ่อ
โอ้ยมาหาเพื่อนกันโอ้ยมาแล้วหลังบ้าน
ไปย่างมาหลังบ้านเหรอ
ชมสวนมาแล้วเหรอ
จะเจียวแหไปลงเหรอ
มื้อนี้พนักงานมีงานบ่แม่
ปลาห่อแหไปลงย่างป่าเผาป่า
มันล้นล้นหมดอันนั้นยกนี่ใส่ไป
มามาแม่แกจ้างไอ้นี่แล้วแม่แกจ้างแม่ครัวแล้ว สีน้ำยาปลาปลาช่อน ต้มมันนี่ไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยน่ากินจัง น้ำยาป่าเนาะ
ไม่หน่อยดิเพิ่น
ยิบสะหลังบ้านเลยหนึ่งขับไป
นี่ค่ะมาจิ้มยาป่า
และคอนเทนต์
ว่าเหรออะไรทำไมเป็นไรฮะมันสูงสิมันหุ่นดีนะ นี่
โอ้คนต้องดูแสนวิวแน่เลย
โอ้ไหนดูสิพี่
ให้ดูให้ดู
ขอดูหน่อย
เร็วมากอีนี่เออ
อันนี้ก็เร็วเหมือนกันนี่ นี่ โอ้โห
จังไดจังสิหมดร้อยกิโลขนาดเขาเจ้าไปเลี้ยง
อย่ามาเฉพาะมูนี่เด้อพี่
บ่ขนาดขนาด เอฟ ซี ไปเลี้ยงหลังห่าน
ก็ยังบ่ซ้ำนี่
ยังบ่หมด
สิบ่ได้ห่อไปล้างหาน้ำอีกตีคือหลายแท้
ไปหลังเวทีน้ำนี่แหละจ้ะ
จ้า
เพื่อแบบให้ยิ้มเลย
จ้า
แม่ต้มน้ำยาแม่แม่ต้มเลยแม่ต้มน้ำ
แม่บ่มีไฟ อันนี้แม่กำลัง อันนี้ต้มไก่นะคะพี่น้อง โหมันซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่จะหลับ
ฮะ
จะหลับ
อันนั้นแหมนี่แพ้แหมดูสิ
อะไร แพ้อะไร
เดินไปสวนเมื่อกี้แดงหมดเลย เป็นตุ่ม แต่ว่าไม่อยากเกาอะกลัวขาลายโอ้
แพ้หยาหรือเปล่า พี่น้องนี่บ่ได้ซีเรียสเด้อ
ฮะ
นี่สิหลับ
อ๋อจะหลับแล้วเหรอ
ไม่แบบอยู่ดีมันก็แบบ
จะวูบเหรอ
ง่วง อืมไม่ไม่ได้พูดแต่มันง่วง
อ๋อ
ถ้านอนก็คือหลับไปแล้วเนี่ย
นอนเลย ยังมันได้สิบคลิปแล้วนะ
โอ้ เวอร์ถ่ายอะไรเร็วจัง
เป็นบ้าไก่ตี อันนี้ภายในบ้านนะคะ
เชิญเลยค่ะ ไปนั่งเล่นที่ตรงไหนกันเอง
กว้างเนาะพี่บีเนาะ
อ่ะ มีแต่เดินข้างนอกแต่ว่าห้องบ่มีพี่โดนไล่แผงมันกว้างๆแล้วทะลุห้องกว่า
<laughs> นี่คือภายในบ้านนะขออนุญาตนะคะ ชมภายในบ้าน โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง นี่คือน่าจะเป็นโต๊ะทำงาน ของเสี่ยนนท์นะคะพี่น้อง ที่พี่เจอบักไง แล้วก็นี่น่าจะทะลุหน้าบ้านได้ จริงๆด้วย อุ้ยมีฟิตเนสด้วยมีลู่วิ่งด้วย โอ้เลิศ ชั่งน้ำหนักได้บ่ ว้าน้ำหนักเหลือห้าสิบ <laughs> อ่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว คลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง